สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็พี่น้องทางฝั่งโขงด้วยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 1 มีนาคม 2564 นะ ก่อนอื่นมาดูย้อนหลังกันก่อนเนาะของวันพฤหัสงวดวันพฤหัสที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไร ลาวพัฒนาผลออก 6 ตัวนะคะ ก็จะเป็น 721 791 นะคะ 721 791 3 ตัวบนก็จะเป็น 791 2 ตัวล่างก็คือ 17 นะคะพี่น้องให้เด่น 9 ไป ให้เด่น 9 ไปนะกับ 0 นะคะ แล้วก็ออก 91 เนาะเข้าเฉพาะเด่นนะคะ อันนี้นะแต่ว่าหลักพี่น้องไปจับหลัก 0 ให้นะคะพี่น้องลงก่อนวันที่หวยออกนะคะลาวพัฒนาออกวันพฤหัสพี่น้องก็ทำคลิปขึ้นมานะคะ ด้วยความโมโหตัวเองย้อนหลังนิดนึงนะด้วยความลังเลของตัวเองบางที่มันเกิดขึ้นอีกนะคะ ที่พี่น้องบอกไปนะคะ นี่คือชุดแรกที่ทำออกมาว่าจะเอาอันนี้นะคะ วงแดงไว้มี 17 18 19 นะ ไม่งั้นก็เด้งบนเด้งล่างเลยนี่ แล้วก็เอาลงมานะคะ เพื่อว่าจะลงคลิปคือชุดนี้นะคะ ก็มี 17 18 19 แล้วก็มาทำ4ตัวทำชุด 4 ตัวก็มี 9817 นะ นี่ 1798 นี่ ดูสิ อันนี้ 17 นี่ล่างเลยนะคะ แต่ว่าจับเป็น 798 คือตอนแรกจะลงอันนี้นะคะ อันนี้ 1981 นะ จะลงอันนี้ ทีนี้ความลังเลมันก็บังเกิดอีกนั่นแหละค่ะ ก็เลยมานี่ค่ะ มาทำเป็นชุดใหม่1ไม่มีหรอก น่าจะไม่มี1อ่ะ น่าจะเป็น0ก็เลยตัด1ออกค่ะ ก็เลยเอา0แทนก็คือ 70 80 90 นี่ค่ะ อย่างที่เห็น เอา1ออกนะคะ ไม่งั้นก็บนล่างเลย เสียดายมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ถึงบอกว่าความลังเลนะคะยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ผิดพลาดไปไม่น่าเปลี่ยนใจเลยนะคะ ตอนแรกก็จับ1แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น0นะคะ ต้องขอโทษมากๆด้วยนะ ก็โมโหตัวเองสุดๆเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาของวันพฤหัสที่ผ่านมานะ ทีนี้ก็มาดูของวันจันทร์เลยค่ะ ของวันจันทร์ที่1 มีนานะคะนี่พี่น้องจับชุดให้มีเด่น 6 กับ 8 นะคะ 6 กับ 8 พี่น้องจับให้ก็จะมี 61 67 68 83 87 89 73 77 79 21 23 แล้วก็ 93 นะ ส่วน 4 ตัวโต๊ดก็จะมี 3267 6823 6793 3961 7877 9783 นะคะ 3 ตัวตัดออกได้นะคะ ก็คือ 267 823 793 961 877 แล้วก็ 73 783 นะ หรือจะหมุนเองก็ได้นะคะ ในนี้จับหมุนเองก็ได้ค่ะ จับสลับหมุนเองก็ได้นะ อาจจะเป็น2123 นะคะ 9323 อย่างเงี้ยค่ะ 7977 นะคะ 7379 อย่างเงี้ยลองหมุนเองได้นะคะ ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้นะ แต่ว่าพี่น้องให้เด่นที่ 6 กับ 8 นะ6 กับ 8 นะคะ ทีนี้ตัวที่ชอบนะ ตัวที่พี่น้องชอบก็จะเป็น 61 67 นะคะ 61 67 77 87 นะ แล้วก็ 23 นะคะ ที่พี่น้องชอบนะ แล้วก็จะมี 83 ค่ะ นี่ที่ชอบนะคะ ชอบไม่เหมือนกันก็เลือกดูเองได้นะ ลองเลือกดูเองได้ อันนี้ที่พี่น้องชอบนะ คิดว่าถ้ามาหลัก 6 กับ 8 ก็น่าจะมาประมาณนี้นะคะ 6 8 7 นี่แหละค่ะ 6 1 6 7 8 3 8 7 7 7 2 3 ที่ชอบนะคะ อันนี้ที่ชอบส่วนตัวนะ แต่ว่าชุดที่พี่น้องจับให้เนี่ย น่าจะมาประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอไม่พลาดนะคะ ขอไม่ให้พลาด ขอให้ปังๆเลยงวดนี้นะ แต่ว่าความลังเลยังมีไหมมีนะคะ มี <laughs> อย่างที่พี่น้องบอกว่าอาจจะเลือกผิดชุดก็ได้นี่ที่พี่น้องทำนะคะ เลือกมามี3ชุด สุดท้ายเลือกชุดนี้นะ พี่น้องเลือกชุดนี้แล้วก็ทำเลือกออกมาเป็น4ตัว ส่วนอันนี้ที่ตอนแรกที่คำนวณไว้นะ ก็มันจะต่างกันก็แค่มีชุด2จะมี 8 1 4 1 5 2 4 5 นะคะ ที่ต่างกัน นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะคะ และทีนี้ชุดนี้ต่างกันก็จะมี0ค่ะ08กับ09เท่านั้นเองนะที่ต่างกับชุดนี้ อันนี้ไม่มี6อันนี้ไม่มี6นะคะ แต่พี่น้องมาดูแล้วคำนวณดูไปดูมาก็6เด่นค่ะ6กับ8เด่น6กับ8เด่น พี่น้องก็เลยจับชุดให้ทางนี้นะคะ6กับ8เด่น ตอนแรกก็มองว่าจะมี1กับ5หรือเปล่า แต่ทีนี้มองดูทีนี้คำนวณดูอีกทีหนึ่งก็ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะมาแล้วนะคะ1นะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น6ค่ะ ถ้า1ก็จะเป็น6 1นะแต่พี่น้องเน้นเลยนะคะว่าน่าจะ6กับ8ค่ะ6 7 8 3 8 7นะคะ7 7ที่พี่น้องชอบนะ อันนี้ชอบส่วนตัวแต่ว่าจริงๆ6อ่ะ 6อ่ะ จัดไปได้เลยนะคะ 61 67 68 นี่ จัดไปได้เลยนะคะ 6 ส่วน 8 ก็นี่แหละค่ะ 83 87 89 เนี้ย นะคะ จัดไปเลย 3 6 คู่6 คู่นี้นะคะ แต่อันนี้คือชอบส่วนตัว 77 กับ 23 นะ อันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องพาเฮงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีหวยไทยด้วยเนาะพรุ่งนี้ก็มีหวยไทยด้วยโอ้พรุ่งนี้อะไรอะไทยฮานอยลาว ยาวไปยันดาวโจนส์เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวโจนส์ ก็ลงให้พรุ่งนี้อีกนะคะ ดาวสำหรับดาวโจนส์นะ ส่วนฮานอยก็ เดี๋ยวลงให้อีกนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาย้อน หวยไทยอีกรอบหนึ่งเนาะหวยไทยพี่น้องก็ลงให้แล้วนะคะ หวยไทยงวดที่แล้วก็เข้าชุด เข้าเด่น0นะคะ ก็เข้า03แล้วก็พี่น้องก็เจาะให้30นะออกตัวกลับ03นะคะ ทีนี้ก็มาดู ไทยนะคะ ดูไทยอีกรอบหนึ่งเนาะดูไทยอีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะ อันนี้หวยไทยนะคะ หวยรัฐบาลไทย พี่น้องให้เด่นที่ 7 กับ 9 นะคะ นี่มี 74 75 79 94 95 96 67 65 68 32 35 แล้วก็ 36 นะคะ 975 875 659 396 497 แล้วก็ 367 นะ อันนี้คือหวยไทยนะคะ จริงๆ คลิปพี่น้องก็ลงให้ไปก่อนหน้านี้แล้วหลายวันนะคะ เผื่อมีตัวชอบที่ตรงกัน พี่น้อง สมาชิกจะได้ไปเลือกลอตเตอรี่ได้ทันนะคะ สำหรับเผื่อมีตัวเลขที่ตรงกันแล้วก็ชอบตรงกันเนาะก็จะได้เลือกลอตเตอรี่นะคะ ได้ทันสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ของไทยเรานะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมารับทรัพย์กันทุกคนเลยนะคะ ทุกแนวทางทุกหวยนะคะ ทุกแนวทางทุกหวยขอให้เฮงๆปังๆ ส่วนดาวโจนส์เราก็ยังเฮงต่อเนื่องนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็เข้า 3 วันติดๆเลยนะคะ พุธพฤหัสศุกร์นะ ส่วนวันจันทร์นี้ก็พี่น้องก็จะคำนวณออกมาให้เป๊ะๆปังๆกันอีกรอบนะคะสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งขอฝากนะคะ ฝาก กดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องพาเฮงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ